สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Academic Tube นะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้สอนทำ อ้างอิงอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆลองทำกันหรือยังนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำนะครับ ก็สามารถคลิกกลับเข้าไปดูใน อี พี หนึ่ง ได้นะครับ ซีรีส์นี้นะครับ เราอยู่กับซีรีส์ของ Easy Word นะครับ หรือการใช้ Microsoft Word อย่างง่ายๆนะครับ อี พี ที่สองเนี่ยผมได้รับการ request มาจากเพื่อนที่เรียนปริญญาโทอยู่นะครับ ว่าให้ทำเกี่ยวกับ การทำสารบัญอัตโนมัติให้หน่อยนะครับ การทำสารบัญอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าใน Microsoft Word เนี่ยเราสามารถเซตให้ ทำเป็นสารบัญอัตโนมัติได้ ตัวเลขกับตัวหน้าเนี่ยก็จะตรงกันนะครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองว่าบทที่หนึ่งอยู่หน้านี้ บทที่สองอยู่หน้านี้นะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ทุกคนจะต้องมีโปรแกรม Microsoft Word ซะก่อนนะครับ ซึ่ง Microsoft Word ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ Microsoft Word สามหกห้า นะครับ อยู่ใน Office สามหกห้า ซึ่ง ออปชันของมันก็จะคล้ายๆกันทุกเวอร์ชันนะครับอ่ะเราลองไปดูกันเลยนะครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามาที่ Microsoft Word นะครับ ปกติเนี่ยเราทำสารบัญเนี่ยเราก็จะพิมพ์เองใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการบทที่หนึ่งหน้านี้บทที่สองหน้านี้นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะสอนวิธีทำที่ที่ง่ายนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องไป setting ตรงนี้นะครับ ก็คือตรง heading ตรงสไตล์ เห็นไหมครับ ตรงสไตล์ อันนี้ผมเซตมาแล้วนะ อ่ะ อันดับแรกเนี่ย เพื่อนๆต้องกดที่คลิกขวาตรง heading หนึ่งนะครับ heading หนึ่งเนี่ยก็คือหัวเรื่องหนึ่งใช่ไหม หัวเรื่องหลักคลิกไปที่ modify นะครับ ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็เซตเลยว่าเราต้องการฟอนต์อะไร สมมติว่าเราต้องการฟอนต์ไทยสารบัญแล้วก็ใส่เข้าไป ความหนา ขนาดขออภัยครับขนาด สมมติเราเอา ยี่สิบ นะครับ ตัวตัวหนาเนี่ยจะมีตัวอย่างให้นะครับ เป็นกึ่งกลางไหม นะครับเป็นกึ่งกลาง ทีนี้เรามาตรงนี้นะครับ เราก็เซตเราจะเอาเฉพาะ only only this document ก็ได้ หรือจะเอา new document ก็ได้ก็คือ ถ้าเราเซตอย่างนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในเอกสารชิ้นๆต่อไปได้นะครับ อ่าเราต้องกด automatic update นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ ต่อมานะครับ กดตรง format นะครับ ปึ๊บ เข้าไปที่ฟอนต์แล้วเราก็เซตให้มันตรงกับที่เราต้องการด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นะครับ อ่า ปึ๊บ เอายี่สิบสองนะครับ ถ้าค่าค่าเดิมของมันเนี่ยมันจะเป็นสี สีฟ้านะ แต่ผมเซตมาแล้วเนาะ กดโอเคนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปตรงที่ อ่า เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับปึ๊บ อ่า heading หนึ่งนะครับ heading สอง ก็ต้องเซตเหมือนกันปึ๊บ กด modify แล้วเราก็เซตนะครับผมต้องการให้มันเป็น สิบหกผมก็เซตไปสิบหกนะ ฟอนต์เราก็ต้องเซตให้มันตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคโอเค นะครับ heading สามก็เช่นกัน สักสาม heading ก็ได้แล้วแต่เรานะครับหนึ่งกับสองจำเป็นมากนะครับที่ต้องทำนะครับผมก็ทำมาแล้วเนาะก็ทำตามเมื่อกี้เลยนะครับ อ่าโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูเลย นะครับ ปกติเนี่ยบทที่หนึ่ง มันก็จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะอันนี้เราไม่ต้องไปกดตรงกลางเองนะครับเราเราเซตเอาไว้แล้วใช่ไหม เพื่อแค่กด heading ครับ ปึ๊บ ขึ้นมานะครับ อ่ะเพื่อนเห็นไหมมันจะมีข้างๆด้วยว่าบทที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรอันนี้ไปกดที่ไหนอันนี้จะเป็น navigator นะครับเนี่ยเรา navigation ขออภัยเราไปที่ view นะแล้วเราก็กดตรงนี้ navigation มันจะโชว์ heading ให้เรานะครับ อ่ะสมมุติเราเอาตรงนี้เป็น heading สองเนาะ อ่ะเพื่อนสังเกตนะครับบทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น heading ใหญ่ใช่ไหม heading รองลงมาหรือหัวเรื่องรองลงมาเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ ครอบ หนึ่งจุดหนึ่ง ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่สไตล์กด heading สองปุ๊บ อ่ะเห็นไหม มันจะขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมลองทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้ heading สองนะครับ ถ้าในกรณีนี้ถ้ามันเข้ามาอีก ขออภัยครับลืมเห็นอ่ะถ้ามันเข้ามาอย่างนี้นะครับก็คือ heading สามอ่ะสมมติกดปุ๊บ heading สาม ปุ๊บ heading สามไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หนึ่งจุดห้า heading สองอ่า ปุ๊บ heading สอง นะครับ ปุ๊บ heading สอง ปุ๊บ heading สอง นะครับ อ่ะบทที่สอง ก็คือ heading หนึ่งอ่าเห็นไหม ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับแล้วท่านจะรู้ว่ามันมัน มันเป็นสิ่งที่ง่ายต่อชีวิตมากในการทำสารบัญนะครับ เอ่อ heading สองนะ อันนี้ของผมเป็น heading สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ heading สอง ใช่ไหม อ่ะ บทที่สามก็เป็น heading หนึ่ง นะครับ ย่อยลงมาก็เป็น heading สอง โอ้ ข้ามไปเยอะเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เรามาลองกดตรงข้างๆบ้างนะครับ ถ้าเราจะต้องการไปบทที่หนึ่ง แต่เราอยู่หน้าบทที่สาม เราก็แค่กดบทที่หนึ่ง ปุ๊บ ง่ายไหมครับ อ่ะ ถ้าเราจะไป หนึ่งจุดสี่ ให้กดปุ๊บ หนึ่งจุดสี่ ง่ายไหมครับ อ่ะ กดได้เลยนะครับ ชีวิตท่านจะง่ายขึ้นมากนะครับ อ่า ทีนี้ เมื่อเราไปทำ เมื่อสักครู่เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ท่านต้องไป หาหน้าแรกๆของกระดาษ ซึ่ง อันนี้เป็นปกใช่ไหม ผมก็เอาอันนี้เป็นเป็นเป็นสารบัญใช่ไหมครับ ไปกดตรงนี้ นะครับ reference นะครับ เมื่อเมื่อเมื่อท่านใส่ heading เสร็จแล้วใช่ไหม ไปที่ reference เสร็จปุ๊บมาที่ ตรงนี้ สารบัญนะครับ table of contents นะครับ แล้วเราก็เลือก นะครับ แนะนำว่าให้เลือก automatic สอง นะครับ automatic ตารางที่สอง หรือจะเอาหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมเลือกอะไร อ่ะ ลองหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม มันจะมาให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ เลขหน้าก็มา เราไม่ต้องมากดเอง ส่วนตรงนี้เป็นคำเขียนเขียนว่า content ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็น สารบัญ นะครับ จบแล้ว นะครับ จบแล้ว <laughs> ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลง heading หรือเปลี่ยนแปลงเอ่อ อะไรในเนี้ย เราก็แค่กดตรงนี้นะครับ มันจะถามเราว่าจะอัปเดตเฉพาะหน้า ก็คือจำนวน เออคือ คือเลขหน้า หรือจะอัปเดต เอ่อ ทั้ง heading เลยนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยนกดตรงนี้ มันก็จะอัปเดตแค่ตรง ตรงเลขเห็นไหม ตรงเลขหน้า อ่ะในกรณีที่ฟอนต์มันไม่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆก๊อปตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนขนาดอะไรได้เลยนะครับสมมติผมเปลี่ยนไปสิบหกนะ สิบแปดก็ได้ สิบหกก็ได้ แล้วแต่เรา นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสารบัญ นะครับ อ่ะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้ามีคำถาม หรือมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบให้ แต่ถ้าเป็นถ้ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็จะทำคลิปแยกออกมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านทำ Microsoft Word ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยนะครับ และติดตามกันนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ช่วงโควิดก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ work from home อยู่บ้านทำโปรแกรม Microsoft Word ไปกับผมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอสวัสดีลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย